ฉัตรมงคล วันอาทิตย์ด้วยคนเยอะเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่เยอะมาก เข้าวันเทศกาล มารอกันแล้วจ้า ทำไมภาพมัน เหมือนช้าๆ
หล่นเลย โอ้ยนะ
อ๋อ
เป็นแถวเลย
อืม เอาเอา หกเข้ามา เอาให้พี่ใหญ่ก่อน ตัวเล็กตวัด ให้พี่ใหญ่กลัว อ่า ให้ตัวเล็ก โอ้ มันก็ไม่ได้กลัวมาก มีเรือมาด้วยวันนี้ เรือบอกหลังคา อ่ะ แม่ กะว่าจะแอบมาให้ลาย อ๋อ นั่นไงลายตัวหนึ่ง ลายเร็ว ลาย ลายมันก็ชอบอยู่แถวๆนี้เนาะ ไปไหนแล้วล่ะ เห็นอยู่ตัวเดียว อืม ตรงนี้ไม่มี ไม่มีใครมาตรงนี้ ไหนล่ะมีใครไหม เงียบ เอาไล่เร็ว ดูมันดู ลีลา ค่อยๆกิน อืมลายอีกตัวหนึ่ง ที่ตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้วล่ะ อืมไปแล้วไม่กินแล้ว ลายเอ้ยลาย มาแล้วมาแล้วทางนู้น อืมมีมีผู้ค้นพบแล้ว หมดใช่ไหม พอเพิ่งค้นพบก็หมด เพราะว่าเห็นไม่มีใครก็เลยเทนิดเดียว วันนี้ แดดไม่ไม่ร้อนไม่แรง เหมือนจะมีเมฆบัง เมื่อเช้าก็มีครึ้มๆอยู่